ก็ ขึ้นมาบนเวทีอีกรอบนึงนะครับก็ขอกราบสวัสดี พี่น้องประชาชนชาวโคราชทุกคนที่มาร่วมประชุมกันในวันนี้แล้วก็ว่าที่ผู้สมัครสส ทุกท่านที่มาจากต่างจังหวัดตั้งแต่เหนือใต้ออกตกภาคกลาง รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ฟัง ทางเพจพรรคทั่วประเทศไทยแล้วก็ขอกราบสวัสดีกรรมการบริหารพรรคทุกคนครับอีกครั้งหนึ่ง ก็ ก่อนอื่นที่ผมจะ อภิปราย หรือแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ ต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันนี้บ้านเมืองของเราวิกฤตมากเรียกว่าวิกฤตถึงที่สุดคำว่าวิกฤตถึงที่สุดหมายความว่าณปัจจุบันเนี่ยเมื่อสองปีสี่เดือนที่แล้วเนี่ย เรายังไม่ได้วิกฤตขนาดนี้นะครับ เรามีหนี้สาธารณะแค่ไม่มากครับประมาณหก สาม หกจุดเจ็ดล้านล้านบาทเท่านั้นเองแต่วันนี้ เรามีหนี้สาธารณะถึงประมาณ เก้าจุดห้า ล้านล้านบาทด้วยกัน ซึ่งเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ซึ่งรัฐบาลปัจจุบันก็ได้ขยับเพดานหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เพิ่มจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เราก็บอกว่าเอ๊ะทำไมประเทศเรามีแต่หนี้ เรามีทุนสำรองระหว่างประเทศไหม เราจะบอกว่า เรามีทุนสำรองระหว่างประเทศที่ธนาคารสวิส แต่เรามีอยู่ประมาณ เก้าจุดสี่ ล้านล้านบาทเท่านั้นเองประมาณ เก้าจุดสี่ มีหนี้สาธารณะอยู่ประมาณ เก้าจุดห้า มีทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ประมาณ เก้าจุดสี่ เอ๊ะเราเป็นหนี้ไม่เยอะไม่จริงครับ ก่อนที่เราจะมีหนี้เราจะต้องมีที่มาของเงินของหนี้ก่อนนั่นคือรัฐบาลได้ขายพันธบัตรของธนาคารแห่งประเทศไทยพันธบัตรของธนาคารพาณิชย์ในประเทศรวมทั้งพันธบัตรเอกชนทั้งหมดณวันนี้เราขายไปทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านล้านบาทด้วยกัน เราขายไปหมายความว่าเราต้องเสียดอกเบี้ยทุกๆปีปีละประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยก็หลายแสนล้านแล้วต่อปีด้วยกัน เรามาดูว่าสถานะประเทศไทยเป็นยังไง เอาง่ายๆนะครับเราคิดว่า เรามีเงินอยู่มีทุนสำรองอยู่แค่ประมาณ เก้าจุดห้า ล้านล้าน แต่เรามีหนี้พันธบัตรอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหก ล้านล้าน แสดงว่าประเทศไทยเราเป็นหนี้อยู่ประมาณ สองจุดสี่ สองจุดห้า ล้านล้าน นั่นหมายความว่าเราลบทุนสำรองระหว่างประเทศไปแล้วแสดงว่าภาวะปัจจุบันคือเรามีหนี้สินล้นพ้นตัว อีกประเด็นหนึ่งคือนั่นคือหนี้ภาครัฐ หนี้ประชาชนเป็นยังไงบ้าง ในปีหกสองเนี่ยเรามีหนี้ประชาชนหรือเรียกว่าหนี้ครัวเรือนอยู่ประมาณ สิบสาม ล้านล้านด้วยกันแต่ณณวันนี้สองปีสี่เดือนผ่านไปเนี่ย เรามีหนี้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาทด้วยกัน ซึ่งณปัจจุบันเรามีหนี้ประชาชนหรือเรียกว่าครัวเรือนเนี่ยประมาณ สิบสี่จุดสี่ ล้านล้านบาทด้วยกัน เพราะฉะนั้นมีหนี้ประชาชนอยู่ประมาณ สิบสี่จุดสี่ บวกกับหนี้ของประเทศอยู่ประมาณ สองจุดห้า นะครับ แสดงว่าเราเป็นหนี้อยู่ประมาณลบ สิบหก จุดล้านล้านบาทด้วยกัน ถามว่าณปัจจุบันเราไปต่อได้ไหม ผมจะตอบว่าไปต่อไม่ได้ จะสังเกตว่าในช่วงรัฐบาลคสชห้าปีเข้ามาติดต่อติดต่อกันเนี่ย ในปีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ในภาวะปกติที่เรามีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณสามสิบล้านคนถึงสี่สิบล้านคนเนี่ย เรายังจับงบประมาณขาดดุลอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านถึง สี่แสน ล้าน แต่พอมาในวิกฤตโควิดตั้งแต่วันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามจนถึงปัจจุบันเกือบสองปี รายได้ที่เราได้จากการท่องเที่ยวปีละประมาณ สามจุดศูนย์หก ล้านล้าน ในประเทศ หนึ่งจุดศูนย์หก ล้านล้านต่างประเทศสี่สิบล้านคนเนี่ยประมาณ สองจุดศูนย์ ล้านล้านเนี่ยรายได้ตอนนี้แทบไม่มีเหลือแล้วนะครับ จากเอาง่ายๆที่ภูเก็ต ภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวเต็มๆเนี่ยประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคนต่อปีแต่ณวันนี้หกเดือนมีรวมกันประมาณ หกหมื่น คนแล้วตอนนี้มีนักท่องเที่ยวอยู่ที่ภูเก็ตแค่ประมาณ สองถึงสาม พันคนแค่นั้น พี่น้อง ธุรกิจการท่องเที่ยวสายการบินธุรกิจต่อเนื่องโรงแรมตายหมดไม่มีเหลือนะฮะ ไม่มีเหลือ แล้วภาษีส่วนนี้เป็นภาษีส่วนใหญ่ด้วย หนึ่งเงินหมุนเวียนในประเทศสามล้านล้านหายไป สองภาษีที่รัฐควรจะได้ประมาณ สี่แสนถึงห้า สี่แสนถึงห้าแสนล้านหายไปและณปัจจุบันก็ยังหายไปอยู่ ประเทศไทยเนี่ยปีหกสาม เรามีงบประมาณอยู่ประมาณ สามจุดสอง ล้านล้านเราขาดดุลประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน ล้าน ปีหกสี่ เรามีงบประมาณอยู่ใกล้ๆเท่าเดิมนะฮะประมาณ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง จะสังเกตนะฮะปีหกสี่เราติดลบไปเท่าไหร่ เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน ล้าน นะครับปีหกสาม เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้าน ปีหกห้าอันนี้เพิ่งเริ่มต้นปีงบประมาณเราตั้งไว้ติดลบ เจ็ดแสน ล้านจริงๆน่าจะติดลบมากกว่านี้อีกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน นั่นแสดงว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆพลเอกประยุทธ์บริหารต่อไปเรื่อยๆท่านบอกว่าจะอยู่อีกสิบแปดปีเนี่ยประเทศเราจะเหลืออะไร ยิ่งกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งปีสี่สิบหลายเท่าตัวประมาณสิบเท่าตัวด้วยกันเพราะณปัจจุบันวิกฤตต้มยำกุ้งนี่คือชนชั้นสูงนักธุรกิจเจ๊งแต่ชั้นกลางรากหญ้ายังไปได้แต่ณปัจจุบันนี้รากหญ้าตรงกลางไปไม่ได้แล้วจะสังเกตว่าในช่วงปีที่แล้ว ที่มีเงินกู้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงประมาณปลายปีเนี่ยเรามีเงินกู้ที่เป็นเงินสดจริงๆเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์โควิด ผ่านโครงการเราไม่ทิ้งกันคนละ ห้าพัน สามเดือนโครงการเรารักกัน สี่ห้าพัน ของประกันสังคม โครงการเราชนะ โครงการคนละครึ่ง ถามว่าเงินจำนวนนี้ไปอยู่ที่ใครเงินจำนวนนี้ไปอยู่ที่เจ้าสัวเจ้าสัวก็มีอยู่สองเจ้าเจ้าสัวเจ้าที่สามตายไป เงินตรงจุดนี้ return ไปหมดจะสังเกตว่าทุกธุรกิจของเจ้าสัว เจ๊งหมดไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์สายการบินทุกอย่างเจ๊งหมดเหลืออย่างเดียวที่เฟื่องฟูคือธุรกิจค้าปลีก นั่นหมายความว่าเอางบประมาณเงินกู้ในอนาคตมาแจกประชาชนแต่ไม่ได้แจกเงินสดแต่แจกเป็นบัตรแล้วก็ return เข้าโครงการบัตร โครงการคนละครึ่งหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพวกนี้เพราะเขาไม่ได้ให้เป็นเงินสด เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน return หมดแต่ตอนนี้ ปัจจุบันรัฐบาลเนี่ยยังมีเงินกู้อีกประมาณสามฉบับด้วยกันที่ไม่รวมเป็นหนี้สาธารณะคือหนึ่งพรกซอฟท์โลนห้าแสนล้าน หมดไปแล้ว สองพรกหุ้นกู้สี่แสนล้านอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้สาม พระราชกำหนดในการช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สามแสนห้าหมื่น ล้าน พวกนี้ถ้าปล่อยกู้ไปแล้ว ถ้าไม่ได้ return กลับมาเป็น เอ็น พี แอล ถึงจะรวมเป็นหนี้สาธารณะ นี่คือเงินกู้ที่รัฐบาลในช่วงสอง สี่ สองปีสี่เดือนเนี่ยบริหารอยู่คือลุงตู่บริหารอยู่ จะสังเกตว่ามันไปต่อไปไม่ได้ต่อไปแล้ว เพราะลุงตู่คือเทคโนแครตเทคโนแครตคือบริหารงานแบบข้าราชการประจำ เราไปต่อไม่ได้เราจะมั่นใจได้ไงว่าปีหน้าเราจะมีเงินเดือนจ่ายข้าราชการ เราจะมั่นใจได้ไงว่าปีหน้าเราจะมีเงินเดือนจ่ายพนักงานรัฐวิสาหกิจ มันไม่มีแล้วนะครับ ต่อให้รัฐบาลออกพระราชกำหนดเงินกู้อีก หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านอีก ห้าแสนล้านไปชดเชยภาษีน้ำมันดีเซลรถบรรทุก ถามว่าออกพระราชกำหนดแล้วเนี่ยกำลังซื้อของพี่น้องประชาชนกำลังทรัพย์ที่เป็นเงินฝากของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในธนาคารชิ้นสุดท้ายเนี่ยเขาจะซื้อไหม เขาไม่ซื้อเพราะเขาไม่รู้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะให้ต้นคืนเมื่อไหร่ ดอกเบี้ยอาจจะได้แต่ดอกเบี้ยจ่ายจากอะไรจากเงินกู้ปีถัดไปแล้วเอามาจ่ายดอกเบี้ยเก่า เพราะฉะนั้นมันเป็นไปต่อไปไม่ได้แล้วนะครับ นี่คือเรื่องใหญ่นะนี่คือวิกฤตของชาติ เดิมทีเนี่ยรัฐบาลไม่เคยคิดที่จะเอาเงินภาษีสีเทาเนี่ยขึ้นมาบนดินเพราะว่ามันอยู่ในบรรดาข้าราชการระดับสูงนักการเมือง จำนวนหลายแสนล้านบาทต่อปีด้วยกัน ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่า จี ดี พี จี ดี พี แฝงนะครับ จี ดี พี แฝงแต่ตอนนี้มันเข้าถึงสภาวะจำนน จึงจำเป็นที่ต้องนำภาษีนอกกฎหมายเรียกว่าภาษีสีเทาเงินบาทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องหวยก็คือหวยใต้ดิน หวยใต้ดินเนี่ยงวดงวดหนึ่งเนี่ยแทงกันประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ล้านต่องวดปีหนึ่งประมาณถึง เก้าแสนหกหมื่น ล้านเพราะว่าเอาง่ายๆตำบลละประมาณ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า ตำบลแทงตำบลละห้าล้านก็ งวดหนึ่งก็ สี่หมื่น ล้านแล้ว เขาจ่ายส่วยกันเนี่ยหลายแสนล้านบาทด้วยกัน ไม่รวมบ่อนในประเทศนะครับบ่อน บ่อนคือรายได้หลักของตำรวจกลุ่มหนึ่งแต่หลายหมื่นคน ซึ่งเอาไปดูแลกันเองทั้งถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้างจำนวนมากบ่อนในประเทศไม่น้อยกว่าสองร้อยบ่อน บ่อนประเทศเพื่อนบ้านอีกนี่คือเอาเงินของคนในชาติออกไปให้ประเทศเพื่อนบ้าน สี่สิบบ่อนด้วยกัน ผมจึงมีแนวคิดในการมองคาดการณ์อนาคตล่วงหน้าว่าสองปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นผมจึงเสนอตั้งกรรมาธิการในการเปิดบ่อนคาสิโนตั้งแต่ปีหกสองตั้งแต่เป็นสสสมัยแรกครั้งแรก ตอนนั้นมีแต่คนคัดค้านแต่ตอนนี้มีคนเห็นด้วยทั้งหมด แม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรก็เห็นด้วย เขาไม่ได้ว่าเห็นด้วยเพราะว่าเป็นผมนะเขาเห็นด้วยว่าเขาจนมุม เขาทำอะไรไม่ได้มันจนมุมจึงต้องทำ ภาษีส่วนนี้เยอะไหม ผมจะตอบว่าเยอะ ในช่วงธุรกิจเฟื่องฟูเนี่ยสแตนลีย์โฮที่เจ้าของบ่อนมาเก๊าเนี่ย รายรับเงินหมุนเวียนต่อปีเนี่ยไม่น้อยกว่า ห้าสิบหกสิบ ล้านล้านบาทด้วยกัน หักภาษีหักนู่นหักนี่แล้วกำไรสุทธิ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านล้านบาทด้วยกัน นั่นกรณีเอกชนเป็นคนลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารัฐไทยเป็นคนลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอย่าลืมเกาะมาเก๊าเนี่ยเล็กๆเกาะเล็กๆมีประชากรไม่กี่คน แล้วถ้ามาทำในเมืองไทยจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราควบคุมสถานการณ์โควิดได้ ผมจะบอกว่ารายได้ของเราเนี่ยมหาศาล หลักๆคือเราต้องการเงินสันทนาการจากนักท่องเที่ยวเท่านั้น ผมขอแค่คนละ สองหมื่น บาท ที่มาเที่ยวคนละแสน สี่สิบล้านคนก็แปดแสนล้านแล้วถ้ารัฐบาลเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดแสนล้านก็หักรายจ่ายไปอาจจะเหลือ เจ็ดแสนล้าน ยังไม่รวมในประเทศ ในประเทศก็ให้เฉพาะคนที่มีเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น เล่นเล่นได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน เพื่อป้องกันเยาวชนเข้าไปมั่วสุม เพราะฉะนั้นแค่เรื่อง บอลเรื่องหวยเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าเราจะมีรายได้ ให้กับแผ่นดินไทยไม่น้อยกว่าปีละ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้าน หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้าน อีกส่วนหนึ่งที่ผมเข้าใจว่ารัฐบาลชุดนี้จะไม่ทำคือการขุดคลองไทย ความจริงแล้วเนี่ยการขุดคลองไทยเนี่ยเป็นการสร้างรายได้ทางโลจิสติกส์ล่นระยะในการเดินทางระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดียได้มากพอสมควรเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้รายได้หลักๆไปอยู่ที่ ช่องแคบมะละกา ช่องแคบซุนดา ช่องแคบ ลอมบ็อกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราขุด คลองไทยผ่านห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย เป็นแบบน้ำลึกนะฮะรับสามารถรับเรือขนาด สี่แสนตันได้ถึงห้าแสนตันได้เนี่ยเราจะมีรายได้แค่ค่า ผ่านทางเรือแค่นั้นเนี่ยไม่น้อยกว่าปีละ หนึ่งถึงสอง ล้านล้านบาทด้วยกัน นั่นหมายความว่าเราจะแย่งรายได้จากที่ผ่านช่องแคบทั้งสามช่องแคบมา อันนี้คือแค่รายได้นะแต่ถามว่าเรามีค่าขุดไหมไม่ต้อง เอกชนเขายินดีลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์กันรัฐห้าสิบเอกชนห้าสิบอย่างนี้เป็นต้นต้องอย่าลืมว่าการท่องเที่ยว จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่อนข้างเยอะ มีคนต่อต้านค่อนข้างเยอะไอ้คำว่าคนต่อต้านหมายความว่าคนที่เป็นเจ้าของบริษัทไทยเดินเรือของที่สิงคโปร์ก็จะเอาเงินมายัดพวกสสในสภาผู้แทนราษฎร เช่นเดียวกัน คาสิโนจะไม่เกิดขึ้นถ้าสี่สิบบ่อนทั่วตะเข็บชายแดนเนี่ยเอาเงินมาจ่ายให้กับรัฐบาลหรือสสเพื่อไม่ให้ผ่านเพื่อต้องการให้เป็นเงินใต้ดินแต่ณปัจจุบันมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าประเทศไทยเราจะไม่รอด แค่สองสามเรื่องนี้ผมเชื่อว่าผมหาเงินให้กับประชาชนไทยเนี่ยไม่น้อยกว่าปีละสองล้านล้านบาทด้วยกัน ถามว่าเงินเอาไปทำอะไรเอาไปลดภาษีน้ำมัน ภาษีน้ำมันปัจจุบันเนี่ยทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นภาษีสรรพสามิตภาษีท้องถิ่นภาษีแวตภาษีอื่นๆเนี่ยรวมแล้วประมาณสิบบาทต่อลิตรเราใช้หนึ่งร้อยหกสิบล้านลิตรต่อวัน เพราะฉะนั้นถ้าเราลดภาษีน้ำมันได้เนี่ยไม่เก็บภาษีสรรพสามิต ไม่เก็บภาษีนู่นนี่นั่นเราบอกฟรี ได้เท่าไหร่ขายเท่านั้นก็เหลือประมาณยี่สิบบาท ถามว่าค่าครองชีพค่ากะเพราไก่ไข่ดาวจะลดไหมลดหมดทุกอย่างลดลดหมดน้ำไฟค่าขนส่งลดหมดเงินเดือน หมื่นห้าพัน เหลือตังค์ในกระเป๋ามากขึ้น สินค้าเกษตรต้นทุนต่ำลง นี่คือสิ่งที่รัฐบาลพรรคไทยศรีวิไลจะทำให้ เงินเหลือไหมเงินเหลือเหลือทำอะไรได้อีกทำสวัสดิการให้กับคนแก่เดือนละ สามพัน บาทสิบสองล้านคนคนที่ไม่มีหลักประกันนี่คือหลักประกันของคนไทย สิบสองล้านคนนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้และรัฐบาลพรรคอื่นๆพูดว่าจะทำจะทำจะทำแต่หาเงินไม่เป็น อีกอย่างหนึ่งคือค่าบำรุงการศึกษาซึ่งเป็นของนักเรียนสิบสองล้านคนตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยม ประมาณปีละประมาณ สี่พัน บาทเราจ่ายให้ทั้งหมด สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สี่หมื่นแปดพัน ล้าน ถือว่าเรียนฟรีจริงๆอสม ที่เขาต่ออายุให้หกเดือนเราสามารถให้เขาได้เดือนละ สามพัน บาท สามพัน บาทเพราะว่าเขาต้องดูแลพี่น้องที่ติดโควิด กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่มีเงินบำนาญเราเอาเงินส่วนนี้ทำได้ไหมได้เขาเรียกบำนาญกำนันผู้ใหญ่บ้าน รายละเอียดค่อยว่ากัน นี่คือสิ่งที่เราจะหาเงินเข้าประเทศเมื่อหาเงินเข้าประเทศเราใช้หนี้สาธารณะได้ ถ้าใช้หนี้สาธารณะได้เงินบาทเราก็แข็งตัว เราก็แข็งตัว น้ำท่วมน้ำแล้งเราทำยังไง ประเทศไทยมีพื้นที่เกษตรกรรมทั้งหมด หนึ่งแสนเอ้หนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบล้านไร่ เรามีน้ำเพียงพอแค่ร้อยล้านไร่อีกห้าสิบล้านไร่เรามีน้ำไม่เพียงพอเพราะน้ำในเขื่อนมีแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านลูกบาศก์เมตรแค่นั้นเอง น้ำตกใต้เขื่อนน้ำตกบนภูเขาน้ำตกสารพัดที่เราเก็บน้ำไม่ได้ปล่อยลงทะเลหมด ถ้าเราขุดคลองรอบเขาต้นน้ำทั้งหมด ทุกอำเภอ เราสามารถผันน้ำจากคลองรอบเขาเข้าสู่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าแต่เราทำใหญ่ขึ้น ทุกอำเภออำเภอละสองล้านสองร้อยล้านลูกบาศก์เมตรถึงห้าร้อยล้านลูกบาศก์เมตรเราจะมีน้ำในช่วงน้ำแล้งตั้งแต่เดือนสิบสองจนถึงเดือนเจ็ดของทุกปี เมื่อเราเพิ่มพื้นที่การเกษตรเราก็จะมีข้าวมากขึ้นมันมากขึ้นอ้อยมากขึ้น อีกนโยบายที่ผมจะต้องทำโดยที่ไม่ใช้เงินรัฐให้ได้ นั่นคือนโยบายประกันราคาข้าวจำนำข้าวดีไหมดี แต่ประเด็นคือเราจะต้องมีเงินชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรรมจำนวนกว่า ยี่สิบ ล้านคนเนี่ยมันมันไม่พอมันใช้เงินเยอะมากแต่ถ้าเราออกกฎหมาย บอกเลยว่า โรงสีทุกโรงสีถ้าจะซื้อข้าวจากชาวนาความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ข้าวเปลือกเจ้า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน ข้าวเหนียว หนึ่งหมื่นหกพัน ข้าวหอมมะลิเปลือก ข้าวเปลือกหอมมะลิ สองหมื่น ไม่เกินความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าถ้าใครไม่ซื้อตามนี้ ติดคุก เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเราไม่ใช้เงินรัฐแต่พอเขาถามว่าถ้าเราซื้อสูงผู้บริโภคจะเอ่อต้องซื้อข้าวแพงไม่แพงครับเรากำหนดให้เขาบวกกำไรประมาณกิโลละห้าบาท ยังไงก็ไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบบาทข้าวเปลือกเจ้านะครับห้ากิโล หรือข้าวหอมมะลิก็ไม่เกินสองร้อยบาท ถามว่ายางเป็นยังไงตอนนี้ยางยางก็ประกันอยู่ที่หกสิบบาท รัฐบาลพรรคไทยศรีวิไลจะให้ โรงงานหีบปาล์มเอ่ยโรงงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องยางทั้งหมดเนี่ยรับซื้อราคายางไม่ต่ำกว่าแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ปาล์มปาล์มตอนนี้ดีแต่ไม่มีลูกราคาแปดบาท เราบอกว่าต้องรับซื้อแปดสิบห้าบาท มันสำปะหลังต้องซื้อในประเทศก่อน สามบาทเลฟเฟอเรนซ์ไว้ก่อนมันคุณภาพปกติทั่วไปมันสำปะหลัง อ้อยณปัจจุบันราคาดีขึ้น เมื่อก่อนนี้เจ็ดร้อยบาทต่อตันตอนนี้ประมาณ พันหนึ่งร้อย หรือประมาณเกือบ พันหนึ่งร้อย เราจะทำไว้ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตัน เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้มีโรงงานน้ำตาลประมาณกว่าหกสิบโรงต้องการ ต้องการอ้อย เพราะฉะนั้นสินค้าเกษตรทุกอย่างเนี่ยเราบังคับต้นทุนหมดอย่างที่กรรมการบริหารพรรคท่านดรอนุวัฒน์บอกว่าเราเปิดฟรีเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ย ก็จะทำให้ราคาปุ๋ยไม่ผูกขาดกรรมการกำหนดราคาปุ๋ยเราเปลี่ยนใหม่หมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างเราควบคุมได้ ถ้าเราไม่คอร์รัปชัน พรรคการเมืองแต่ละพรรคทำนโยบายแบบนี้ไม่ได้เพราะอะไรรับเงินคอร์รัปชันทุกคนแต่ผมไม่ได้บอกว่าพรรคไหน แค่แค่เราไม่รับเงินคอร์รัปชันแค่นั้นเราสามารถช่วยพี่น้องประชาชนได้หกสิบหกล้านคนทั้งหมดแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว ผม จึงไม่ยอมไปอยู่พรรคใหญ่เด็ดขาดเพราะถ้าอยู่พรรคใหญ่ก็คือพนักงานบริษัทคนหนึ่งแค่นั้นไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ แค่นโยบายคร่าวๆแค่นี้ผมเชื่อว่า น่าจะทำให้พี่น้องประชาชนของประเทศไทยเนี่ยอยู่ดีมีสุข ได้ตามชื่อของพรรคไทยศรีวิไลย์ จนได้แล้วผมเชื่อมั่นว่าผมทำได้แล้วผมเชื่อว่าถ้าประชาชนทุกคนคนไทยทุกคนทั้งหกสิบหกล้านคน เลือกผู้สมัครพรรคไทยศรีวิไลย์ โดยที่ผู้สมัครพรรคไทยศรีวิไลย์ไม่ซื้อเสียงแม้แต่คนเดียวคะแนนที่ได้คือคะแนนบริสุทธิ์ เพราะเราต้องการเป็นผู้แทนราษฎรที่ประชาชนเลือกมา เราไม่ต้องการเป็นผู้แทนราษฎรที่ไปจ้างประชาชนมาเลือกเขาเรียกว่าโจร เพราะฉะนั้นผู้สมัครของเราไม่ว่าแพ้หรือชนะในเขตเราก็ต้องทำพื้นที่ต่อเราช่วยเหลือประชาชนต่อและผมเชื่อมั่นว่า ทุกคนมีสมาร์ทโฟนการซื้อสิทธิ์ขายเสียงจะเยอะแค่ไหนก็ตาม รับรองว่าไอ้คนที่รับเงินเขาจะไม่เลือกที่จ่ายเงินเป็นเด็ดขาดมีแค่ส่วนน้อยของประเทศไทยแล้วผมเชื่อว่าครั้งนี้จะยิงฟาวจำนวนมาก เพราะฉะนั้นผมอยากจะรู้ว่า ถ้าผู้สมัครของพรรคไทยศรีวิไลย์ลงทุนสามแสนจะสู้ จะหนึ่งร้อยล้านได้ไหมให้รู้กันในการเลือกตั้งปีหน้าขอบคุณครับ